สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารฝรั่งค่ะพี่น้อง เป็นอาหารฝรั่งสไตล์อีสานเนาะค่ะ สไตล์หนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ ก็คือผัดสปาเกตตี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เส้นสปาเกตตี้หนูเอามากำมือหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็จะใส่ไปในน้ำที่ต้มไว้เนาะค่ะ น้ำที่ต้มไว้นี่หนูก็จะใส่เกลือกับน้ำมันค่ะพี่น้อง ก็ต้มลงไป ในซองเพิ่นบอกว่าต้ม 7 นาที แต่สำหรับพวกหนู 7 นาทีเอาบ่อยู่ค่ะพี่น้อง เส้นแข็ง หนูก็เอา 30 นาทีเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่อยๆ ต้มไป สปาเกตตี้นะคะพี่น้อง เฮ็ดได้สองแบบสำหรับบ้านหนูนะคะพี่น้อง บางเทื่อก็จะเอาไปผัดรวมกับหน้าเลยค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็จะเอาเส้นใส่แล้วเอาหน้าราดนะคะพี่น้อง แต่ว่าที่นี่นิยมเอาเป็นแบบว่าผัดคลุกไปกับทั้งหน้าเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เพิ่นว่ามันแซ่บจังซั่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็มันก็บ่ต่างกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือหน้าเฮาปรุงแล้วเรียบร้อยก็ค่อยเอาเส้นมาใส่หรือว่าราดหน้าก็ได้เนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าหนูสิเฮ็ดสไตล์ผัดไปทั้งหน้าเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงที่ต้มเส้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิพามาเตรียมของค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆ จน 30 นาทีค่อยสิเปื่อยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง ของที่หนูสิเตรียมนะคะพี่น้อง ก็มีเห็ดหลินขาวหลินดำนะคะ แล้วเห็ดอีหยังล่ะ เพิ่นออริจินี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่จริงนะต้องใส่เห็ดแคมปิญองนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮ็ดอาหารสไตล์ไทยเนาะค่ะ เฮาดัดแปลงได้ค่ะ ก็จะมีแฮมนะคะพี่น้องนี่ค่ะ แฮมเอามาหั่นใส่ แล้วก็อกไก่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มะเขือเทศหอมใหญ่ แล้วก็จะมีใบกะวาน แล้วก็ใบ อันนี้ผงออริกาโน่นะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีใบกะวานนำค่ะ แล้วก็ซอสนะคะ หนูก็จะซื้อซอสสำเร็จรูปแบบนี้มาเลยค่ะ ใส่ง่ายสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ค่ะพี่น้อง เฮาก็จะมาเพิ่ม นี่ค่ะ มะเขือเทศอบแห้งค่ะ ซื้อมานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มะเขือเทศอบแห้ง แล้วก็มีเนยนะคะพี่น้อง เนยกล่องหนึ่ง แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศสดนำค่ะ ก็บ่มีหยัง อาหารฝรั่งส่วนมากสิปรุงใส่แต่เกลือกับพริกไทยแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูสิมาหั่นเตรียมแล้วเรียบร้อย เข้ามาเบิ่งกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูเตรียมเครื่องแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมาทำการผัดค่ะ ไก่หนูก็จะหั่นเป็นชิ้นแว่นๆ จังซี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็แฮมค่ะ หอมใหญ่ เห็ดเนาะค่ะพี่น้องนะคะ หั่นไปหั่นมาหั่นมือเจ้าของพี่น้องเอ้ย อาชีพแม่ครัวงัว <laughs> ลำบาก หั่นเจ้าเจ้าเจ้า เอาเลือดออก เลือดติ๊งๆ เลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะใส่เนยลงไปก่อนนะคะ จะใส่เนยหลายๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาผัดเส้นหลาย จะได้มีความหอมความแซ่บค่ะ กระทะตัวนี้มันฮ้อนเร็วเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งก็ฮ้อนแล้ว ผัดเนยให้หอมค่ะพี่น้อง ให้ละลายเบิดซุอันก่อนค่ะ อาหารฝรั่งง่ายค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ยุ่งยากคืออาหารไทยเนาะค่ะ แต่ว่าพวกหนูซื้อสำเร็จรูปมาเลย ซื้อซอสสำเร็จรูปค่ะ มันก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็เอาหอมใหญ่ลงไปผัดค่ะพี่น้อง ผัดให้หอมเลยค่ะพี่น้อง ขอบอกว่าเมนูอาหารนี่เนาะค่ะพี่น้อง หนูก็สิบ่ได้เฮ็ดคือต้นตำรับเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสไตล์คนไทยนะคะ ดัดแปลงเอาค่ะพี่น้อง จะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมา หรือว่าสปาเกตตี้หนาต่างๆ ที่หนูเฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาเนาะค่ะ บางเทื่อเฮาก็ดัดแปลงเอาใส่นู่นใส่นี่ใส่ บ่จำเป็นต้องใส่เกลือกับพริกไทยเนาะค่ะพี่น้อง อันใดมันแซ่บก็ใส่ลงไปค่ะ พอผัดเนยเริ่มหอมแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่เครื่องมันนี่นะคะพี่น้อง แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิใส่ซอสนี่ลงไปเลย แต่ว่าหนูบ่เฮ็ดจั่งซั้นค่ะ หนูจะใส่ไก่ลงไปผัดก่อนค่ะ ไคแน่ได้กระทะใหม่มา มันก็บ่ติดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเทฟลอนค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใส่แฮมลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ ผัดทุกอย่างให้มันสุกจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง พอทุกอย่างเริ่มสุก ใส่เห็ดลงไปค่ะ มื้อนี้ใส่เห็ดเยอะเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเส้นมันหลาย เห็ดผัดลงไปมันก็จะยุบค่ะ เดี๋ยวหนูผัดเห็ดให้สุกก่อนนะคะพี่น้อง พอผัดเห็ดเริ่มสุกแล้วค่ะ หนูก็จะใส่ซอสมะเขือเทศอบแห้งค่ะ ซอสนี่อย่าใส่หลายเลยค่ะพี่น้อง มันจะมีความเปรี้ยวค่ะ มันจะเปรี้ยว แต่ถ้าจะใส่ซอสอีก ซอสสำเร็จรูปอีกค่ะพี่น้อง ก็เลยใส่แค่สองช้อนชาพอค่ะ แล้วก็เติมซอสนี่ลงไปเลย เฮาบ่ต้องไปเอาน้ำใส่เลยค่ะพี่น้อง บางเทื่อหนูก็เผลอเอาน้ำไปล้างๆ แล้วมาเทใส่ เพราะว่าเฮาต้องการแบบผัดแบบแห้งๆ ค่ะ ก็เลยบ่ต้องเอาน้ำใส่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ อาจจะเป็นแบบเพิ่นเฮ็ดเป็นอีหลีอะค่ะพี่น้อง เห็นวิธีทำของหนูนี่ก็อย่าว่ากันเลยค่ะพี่น้อง คือสูตรไผสูตรมัน สไตล์ไผสไตล์มันเนาะค่ะ นี่ค่ะ สไตล์หนูก็สิเฮ็ดจั่งซี้ แล้วหนูก็จะใส่ใบกะวานลงไปสองใบค่ะ เพิ่มความหอม ค่ะ อาหารฝรั่งง่ายแฮงค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าซอสเขาเจ้านี่จะมีความรสชาติอยู่แล้วค่ะ เฮาใส่แต่เกลือพอค่ะ แต่ที่นี่บ่กินพริกไทยก็สิบ่ใส่นะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป เดี๋ยวหนูผัดทุกอย่างให้สุกเข้ากันดีก่อนจ้า พอผัดเห็ดกับทุกอย่างเข้ากันแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ใบกะวานลงไป อ้าย บ่แม่นค่ะ ใส่ออริกาโน่ค่ะพี่น้อง เว้าผิดเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย มาล่ำล่ำผิดค่ะ พอทุกอย่างสุกดีเข้ากันแล้วค่ะพี่น้อง เอาเส้นใส่ลงไป เส้นก็เฮากะเอาเด้อค่ะพี่น้อง ใส่หลายใส่มากใส่น้อย แต่ว่าบางคนเพิ่นกินนะคะ เพิ่นก็จะเอาแบบว่าราดจั่งซี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ละสำหรับพวกหนูนี่ไปกินแบบผัดให้มันแห้งจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ให้มันเข้ากัน มันจะมีความรสชาติ มันจะไปจับกับเส้นเนาะค่ะพี่น้อง มันสิแซ่บกว่าแบบจั่งซี้นะคะ อันนี้คือมักไผมักมันเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง หนูสะหั่นของนะคะ หนูก็สะหั่นชิ้นใหญ่แน่ เพราะว่ามันจะได้เห็นแล้วมันจะได้กินเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะพี่น้อง สำหรับบ้านหนูเขาเจ้ากินกันจังซี่ เพราะว่าหั่นชิ้นน้อยๆ มันก็สิแหลกไปกับเส้น มันก็สิบ่เห็นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมหวนๆ ค่ะ หอมใบออริกาโนกับใบกะวานขึ้นมา อันนี้เป็นสไตล์ของหนูเองเด้อค่ะพี่น้อง อาจจะบ่ได้ฝรั่งจ๋าเนาะค่ะ ฝรั่งเคิงๆ ศรีสะเกษค่ะพี่น้อง ดัดแปลงเอาค่ะ เพราะว่าอาหารไทยนี่นะคะ คนไทยเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง เราสามารถดัดแปลงให้ถูกปากคนไทยได้ค่ะ เราบ่จำเป็นต้องเป๊ะคือของฝรั่งนะคะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สไตล์หนูค่ะ นี่ค่ะ ถ้าสมัครแห้งแห้งกว่านี้นะคะพี่น้อง เฮาก็ผัดให้มันแห้งกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่สำหรับหนูคิดว่าพอแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะได้มีน้ำซอสนะคะ น้ำซอสกินกับน้ำผัดนะคะ ประมาณนี้ เอาละค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็แล้วเรียบร้อย ปิดไฟ อาหารฝรั่งสไตล์หนูค่ะพี่น้อง หนูอาจจะบ่ได้จัดใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสไตล์บ้านๆ เนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ ผัดสปาเกตตี้ค่ะ สไตล์หนูค่ะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะพี่น้อง พวกซอสพวกหยังเฮาก็ซื้อสำเร็จรูปมาเนาะค่ะ เฮาก็บ่ยุ่งยากปานใด เฮาสิมายากแต่เตรียมของเตรียมหยังแหน่แค่นั้นล่ะค่ะ แล้วเฮาก็มาเพิ่มเกลือลงไปอีกหน่อยนึง มันจะมีความเปรี้ยวความนัวในน้ำซอสอยู่แล้วค่ะ คือแม่บ้านยุคนี้สะดวกค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ สะดวกสบายค่ะ เอาละจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ถ้าเป็นอาหารจานเดียวนะคะ พี่น้องที่วิธีทำค่ะ หนูก็จะเอาใส่กระทะหรือใส่หยังให้เบิ่งจังซี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าไปใส่ถ้วยก็คือเก่าอะค่ะ ก็เลยใส่ให้เบิ่งจังซี่ คือสิได้เห็นความเยอะ ความใหญ่ ความกว้าง ความเผ็ดของหนูนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ไปละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวเมนูต่อไปค่ะ ถ้ามาเบิ่งว่าสิเป็นเมนูอีหยังค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า